สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Surprise Channel อีกเช่นเคยนะครับ คลิปที่แล้วผมพาไปแวะที่ปารีสกันไปแล้ว คลิปนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์กันแบบจุใจกันไปเลย การเดินทางไปสวิตไปได้ 2 ทางนะครับ คือทางเครื่องบินกับทางรถไฟ พอดีผมมีเพื่อนฝรั่งเศส นางแนะนำว่าเดินทางรถไฟน่าจะสะดวกกว่า เพราะว่าสนามบินต้องไปต่อคิวรอกระเป๋า ซึ่งเราก็ไปเจอมาแล้วจริงๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟกาเดลียงที่ฝรั่งเศส ตามที่เพื่อนผมแนะนำมา เราจะนั่งรถไฟไปลงที่เจนีวาใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แต่รอบรถไฟที่ผมจองไว้ตอน 8 โมงเช้าโดนยกเลิก อ้าว เพื่อนเล่นกูแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเปลี่ยนเป็นรอบ 10 โมง และให้ที่นั่งเราเป็นแบบ First Class มาให้ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้นั่ง First Class เท่าที่ผมสังเกตส่วนใหญ่ First Class เนี่ยจะอยู่ไม่หัวก็ท้ายขบวนนะ First Class เนี่ยจะต่างกับ Second Class ตรงที่ว่า First Class เขาจะมีพนักงานคอยบริการ เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟเครื่องดื่มให้ฟรีตลอดเส้นทาง แต่ Second Class จะเป็นแค่ที่นั่งทั่วไปเฉยๆนะครับ พอผ่านไป 3 ชั่วโมงเราก็มาถึงที่สวิตเซอร์แลนด์กันแล้ว พอเราลงจากรถไฟเราก็จะเดินไปผ่านตม.ของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งตอนผมไปกับครอบครัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องโชว์พาสปอร์ตด้วย จะเป็นการสุ่มตรวจซะมากกว่า หลังจากที่เราออกจากตม.แล้ว เราก็จะไปซื้อตั๋ว Swiss Pass ที่จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ตั๋วที่ผมซื้อเนี่ยจะเป็นแบบ 8 วัน ราคาคนละ 389 ฟรังก์ หรือประมาณ 15,000 บาทต่อคน ซึ่ง Swiss Pass เนี่ย ถ้าเราดูตามแผนที่แล้ว เราสามารถใช้เดินทางตามเส้นทางได้หมดเลย ส่วนเส้นที่เป็นปะๆแบบนี้จะลดราคา 50% พอเราซื้อเสร็จแล้ว ผมกับครอบครัวก็จะไปเที่ยวกันที่เมืองที่มีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์กับประเทศไทย นั่นก็คือเมืองโลซาน ที่แรกที่เราจะไปกันก่อนนั่นก็คือ อาคารพักอาศัยเลขที่ 16 ที่นี่เป็นที่ประทับของในหลวงร.8 และร.9 เมื่อยังทรงพระเยาว์เป็นถึงเวลา 18 ปีก่อนเสด็จกลับไทย คือผมก็พยายามหามุมที่เหมือนในรูปนะฮะ แต่ลองเดินดูรอบๆแล้วก็ไม่เจอนะ เท่าที่มอง เท่าที่ดูน่าจะเป็นห้องที่เป็นหน้าต่างปิดๆไว้ หลังจากนั้นเราก็ไปกันต่อที่สวนเดอนองตู จะอยู่ใกล้กับทะเลสาบเจนีวา จะมีที่ตั้งของศาลาไทยอยู่ บางคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีศาลาไทยอยู่ตรงนี้ ศาลาไทยตรงนี้นะครับ เป็นอนุสรณ์แห่งมิตรภาพระหว่างสองประเทศมากว่า 75 ปี จากนั้นผมกับพ่อแม่ก็เดินไปที่ทะเลสาบเจนีวา บอกได้เลยว่าสวยมากๆ แต่ผมว่าแถวนั้นมีแมลงเยอะไปนิดหน่อยครับ ระบบนิเวศเขาอาจ จะดีไปหน่อยครับ แมลงเลยอยู่เยอะ พักหายเหนื่อยกันเสร็จแล้ว ก็นั่งรถไฟต่อไปอีกหน่อย ไปที่เมืองเวอร์แวร์ ไปดูส้อมที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันครับ พอเราถึงสถานีเดินไปประมาณ 20 นาที เราก็จะเห็นส้อมขนาดใหญ่ปักอยู่ในทะเลสาบ อ้าว แล้วทำไมถึงมีส้อมปักอยู่ในทะเลสาบ ตอนแรกส้อมอันนี้เป็นงานศิลปะชั่วคราว แต่ชาวเมืองเวอร์แวร์ชอบ ก็เลยเรียกร้องให้เอากลับคืนมา จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองนี้ไปเลย นอกจากนี้นะครับ เมืองเวอร์แวร์ยังเป็นบ้านเกิดของนักแสดงตลกชื่อดังอย่างชาลีแชปปินอีกด้วย อยู่ใกล้ๆกับส้อมเลย ใกล้หมดวันแล้ว ยังพอเหลือแรงอีกนิดนึง เรานั่งรถไฟกลับไปที่เจนีวาครับ ก่อนเข้าที่พักไปแวะดูน้ำพุที่สูงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ นั่นก็คือน้ำพุแชโด น้ำพุแชโดเป็นน้ำพุที่สูงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ สามารถมองเห็นได้เกือบทั่วเมืองเจนีวาเลย เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวอย่างเราไม่ควรพลาด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวเมืองเบิร์นกับอินเทอร์ลาเคนกัน แล้วเจอกันใหม่โชคดีครับ